อ่านะครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเซน Mod ก็วันนี้ผมไม่ได้มาทำ mod ไฟฟังกินนะครับผมนะ วันนี้ก็จะมารีวิว mod เอ่อ MUGEN นะครับผมนะ ซึ่งที่เห็นบีด vs นารูโตะอันนี้นะครับ มันจะมีมากกว่านั้นนะครับผมนะ เกมนี้นะครับเป็นเกมรวมตัวละครจากหลายอนิเมะหรือหลายเรื่องนะครับผมนะครับ ก็จะมีการตั้งค่าเอง ซึ่งผมจะสอนวิธีการตั้งค่าที่เหมาะสมนะครับ โอเค ไปที่ joy set ก่อน ตรงนี้นะครับ เอส พี Skill ให้เป็น auto ส่วนตรงนี้นะครับ ผมแนะนำให้เป็น Type หนึ่งนะ แล้วกด Apply จากนั้น Time นะครับ ให้เป็น Infinity เลยนะครับ Com Level ให้เป็น Easy นะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าระดับนี้มันปานกลางแล้ว ถ้าใครเล่นโหดก็ไปเล่น hard นะครับ Screen Mode นะครับ ถ้าอยากให้มันเต็มหน้าจอก็ปรับเหมือนผมนะครับ Fill แต่ถ้าอยากให้เป็นแบบไม่เต็มหน้าจอก็กด center นะครับ นี้ซาวผมก็ปรับให้มันเป็นแบบเจ็ดสิบเหมือนเดิมนะครับ แล้วคุณภาพนะครับ อันนี้ผมแนะนำว่าถ้าเครื่องโหดจริงนะครับ ให้ปรับ best ส่วนเครื่องสเปคต่ำให้ให้ปรับ high นะครับ แล้วกด Apply นั่นเองโอเคนะครับ มันจะมีอยู่สองโหมด เอ้ยสามโหมดสำหรับการเล่นนั่นเอง นี่ครับ team play team play ก็จะเป็นแบบเล่นเป็นทีมนะครับ ทีม เอส ซี พี ยู นะครับ คือเล่นกับ เอ่อกำหนดแมตช์นะครับกำหนดแมตช์แล้วก็ตามเขต ก็คือเล่นไปเรื่อยๆเลย แล้วก็กำหนดแมตช์นะครับ ซึ่ง single play นะครับ ก็คือเล่นคนเดียว แล้ว training ก็คือฝึกซ้อม อันนี้นะครับ ก็เป็นรูปตัวละครที่เราจะเล่นอ่านะ มีเดกุ มี อ่าไม่นะครับ เจอไม่ได้แล้วก็ กูกูนะครับผมนะ แล้วก็ กิโร่ซินิสึเนสเกะ ม็อบ โนโตะแล้วก็ เออจำชื่อไม่ได้นะครับตัวนี้ แล้วก็ นูและ อันนี้ก็จำชื่อไม่ได้นะครับแอสตากอน ริวแล้วก็ goku จี ที เอส เจ สาม แล้วก็ อืม goku ร่างอันนิยมร่างที่หนึ่งร่างที่สองนะครับ เอ่อเอเลนแล้วก็รีวายแล้วก็ gojo นะครับ มี gojo ด้วยนะ แล้วก็เอ่อสโตะ goku เอสจีไคโอเคน เอสจีเอ่อเอสห้านะครับผมนะ ไซตามะนะครับ ก็มีหลายตัวเลย ผมจะโชว์ตัวเกมให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือเพื่อนของเรานะครับที่เราใช้ ข้างบนตรงนี้ นะครับ ผมจะเล่นเป็น gojo ก่อน มีหลาย skill นะครับ จะไปใส่ตูดมันก่อนนะครับ เออเออเดี๋ยว อ๋อ นะครับ ใส่ตูดอ๋อ อ๋อ ไม่โดน ปรับ เออโดนนะครับ เออ ครับ ยังไม่ได้ท่าไม้ตายเดี๋ยวนะ เออได้แล้วครับท่าไม้ตาย โอ้โห ไม่น่าออกมือให้มันเลยนะครับ จะไม่ออกมือให้มันแล้วนะครับ ใส่เวทกับด้านสีแดง ตูม ตายนะครับ โดนเป็นที่สุดเหมือนกัน แต่ skill ที่โหดที่สุดจะเป็นวันไคนะครับ ที่เป็นรูปแบบ เออเหมือนกังหันนะครับ จะโหดสุด ของ gojo ก็จะเป็น เออสายเวททวนเข็ม สีน้ำเงินกับสายเวท ทวน หลังสี แดงนะครับ มารวมกัน ในอนิเมะนะครับที่ใช้ตอน อนิเมะถ้าเป็นแต่มันก็จะ ซึ่งก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีสวัสดี